จากสไลด์นี้เราจะเห็นภาพรวมของโครงสร้าง APQP ทั้ง ห้า เฟส พร้อมกับเครื่องมือที่จำเป็นหรือที่เราเรียกว่า Core Tool ที่ใช้ในแต่ละช่วง ซึ่งจะเห็นได้ว่า Core Tool ถูกใช้ในทุกเฟสของ APQP จากสไลด์ก่อนหน้าเราจะเห็นภาพรวมของโครงสร้างของ APQP ทั้ง ห้า เฟส พร้อมกับเครื่องมือสำคัญที่เราเรียกว่า Core Tool ซึ่งถูกนำมาใช้ในแต่ละช่วงของกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และในสไลด์นี้จะเป็นตารางสรุปให้เห็นถึง Core Tool ในแต่ละเฟสได้ง่ายขึ้นโดย เริ่มต้นกันที่เฟสแรก Planning ซึ่งเป็นขั้นตอนการวางแผนเบื้องต้นของโครงการ ในช่วงนี้เราจะใช้เครื่องมืออย่างเช่น APQP Checklist เพื่อช่วยให้สามารถระบุความต้องการของลูกค้าได้อย่างชัดเจนและครบถ้วนตั้งแต่ต้น เมื่อเข้าสู่เฟสที่ สอง Product Design and Development เราจะเริ่มใช้เครื่องมือสำคัญอย่าง Design เอฟ เอ็ม อี เอ รวมถึงการประยุกต์ใช้แนวทางการออกแบบที่เน้นคุณภาพเพื่อช่วยวิเคราะห์และลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในด้านแนวการออกแบบผลิตภัณฑ์ ต่อเนื่องในเฟสที่ สาม Process Design and Development เราจะเน้นการวิเคราะห์ความเสี่ยงของกระบวนการผลิตผ่าน Process เอฟ เอ็ม อี เอ และจัดทำแผนควบคุม Control Plan เพื่อช่วยควบคุมและป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นในการผลิตจริง ในเฟสที่ สี่ Product and Process Validation เราจะต้องยืนยันว่าผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตนั้น พร้อมใช้งานจริงโดยใช้เครื่องมือ สาม ตัวสำคัญได้แก่ เอ็ม เอส เอ หรือการวิเคราะห์ระบบการวัด เอส พี ซี หรือการควบคุมกระบวนการด้วยสถิติ และ พี แพ พี หรือการอนุมัติชิ้นส่วนก่อนการผลิตจริง สุดท้ายในเฟสที่ ห้า Feedback Assessment and Corrective Action เป็นการเก็บข้อมูลจากการผลิตจริง พร้อมใช้ เอฟ เอ็ม อี เอ และ Control Plan ในการวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง เพื่อการปรับปรุงแก้ไขและป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเดิมซ้ำ สรุป ทั้ง ห้า เฟสของ APQP มีความเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับ Core Tool ซึ่งไม่ใช่แค่เครื่องมือควบคุมคุณภาพ แต่คือหัวใจสำคัญของระบบ APQP จึงช่วยให้การพัฒนาผลิตภัณฑ์มีคุณภาพตรงตามความต้องการของลูกค้า และสามารถลดความเสี่ยงได้อย่างเป็นระบบ ในสไลด์นี้เราจะมาทบทวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อกำหนดของ ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า สองพันสิบหก ที่เกี่ยวข้องกับ Core Tool ซึ่งเราได้ทราบกันแล้วจากที่ผ่านมาว่าการดำเนินการ APQP จะเกี่ยวข้องกับ Core Tool ทุกตัว ดังนั้นเราจะมาทบทวนข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับ Core Tool เหล่านี้ ตัวแรกคือ เอฟ เอ็ม อี เอ Failure Mode and Effect Analysis ซึ่งใช้ในการวิเคราะห์ความเสี่ยงทั้งในด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ ดี เอฟ เอ็ม อี เอ และกระบวนการผลิต พี เอฟ เอ็ม อี เอ ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า สองพันสิบหก ได้ระบุถึง เอฟ เอ็ม อี เอ อย่างชัดเจนในหลายข้อกำหนดเช่น ข้อ แปดจุดสามจุดห้าจุดหนึ่ง ว่าด้วยเรื่องการใช้ ดี เอฟ เอ็ม อี เอ ในการตรวจสอบผลกระทบของการออกแบบเพื่อระบุข้อบกพร่องที่อาจเกิดขึ้นก่อนนำไปสู่กระบวนการผลิต ข้อ แปดจุดสามจุดห้าจุดสอง ว่าด้วยการใช้ พี เอฟ เอ็ม อี เอ เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงของกระบวนการผลิตโดยเฉพาะในส่วนที่อาจส่งผลต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือความพึงพอใจของลูกค้า ข้อ แปดจุดห้าจุดห หนึ่งจุดหนึ่ง ระบุให้ พี เอฟ เอ็ม อี เอ ต้องถูกใช้ร่วมกับแผนควบคุม Control Plan และ Work Instruction หรือ ดับเบิลยู ไอ ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การควบคุมคุณภาพสอดคล้องกัน ข้อ สิบจุดสองจุดสาม พูดถึงการปรับปรุง พี เอฟ เอ็ม อี เอ จากปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในกระบวนการผลิต ซึ่งสะท้อนแนวคิดเรื่อง Continuous Improvement อย่างชัดเจน ในสไลด์นี้เราจะมาดูข้อกำหนด เอ ไอ ที เอฟ กับ Core Tool อีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากในการควบคุมคุณภาพ นั่นคือ เอ็ม เอส เอ หรือ Measurement System Analysis ซึ่งใช้วิเคราะห์ความสามารถและความแม่นยำของระบบการวัด การวิเคราะห์ระบบการวัดจะครอบคลุมหลายแง่มุมเช่น Gauge อาร์ แอนด์ อาร์ Bias Linearity และ Stability เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลที่ได้จากการวัดนั้นเชื่อถือได้ และสามารถใช้ตัดสินใจในกระบวนการผลิตได้อย่างแม่นยำ ข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องใน ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ได้แก่ ข้อ เจ็ดจุดหนึ่งจุดห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง กล่าวถึงความเหมาะสมของระบบการวัดว่าต้องได้รับการประเมินว่าเหมาะกับการใช้งาน ข้อ เจ็ดจุดหนึ่งจุดห้าจุดสองจุดหนึ่ง เน้นว่าต้องมีการวิเคราะห์ความสามารถของระบบการวัดผ่าน เอ็ม เอส เอ อย่างชัดเจน ข้อ แปดจุดห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ระบุว่าผลลัพธ์จาก เอ็ม เอส เอ ต้องถูกนำไปใช้ในการควบคุมกระบวนการอย่างเหมาะสม ไม่ใช่เพียงแค่จัดทำเอกสาร แต่ต้องมีการใช้งานจริงในระบบควบคุมคุณภาพ สรุป เอ็ม เอส เอ เป็นเครื่องมือสำคัญในการตรวจสอบว่าเครื่องมือวัดที่เราใช้นั้นแม่นยำและเชื่อถือได้ หากไม่มีระบบการวิเคราะห์การวัดที่ดีข้อมูลที่ได้จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ในสไลด์นี้เราจะมาทำความเข้าใจข้อกำหนด ไอ เอ ที เอฟ กับ Core Tool อีกหนึ่งตัวนั่นคือ เอส พี ซี หรือ Statistical Process Control ซึ่งใช้ในการควบคุมกระบวนการด้วยข้อมูลทางสถิติเช่นค่า ซี พี ซี พี เค และการใช้ Control Chart เอส พี ซี เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราติดตามเสถียรภาพของกระบวนการ และสามารถระบุแนวโน้มความเบี่ยงเบนของคุณภาพได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อให้สามารถดำเนินการแก้ไขได้ก่อนที่ปัญหาจะส่งผลถึงลูกค้า ข้อกำหนดใน ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ที่เกี่ยวข้องกับ เอส พี ซี ได้แก่ ข้อ เก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ระบุถึงการใช้ข้อมูลเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงเช่นการวิเคราะห์ค่า ซี พี เค เพื่อวัดความสามารถของกระบวนการ ข้อ แปดจุดห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง กำหนดให้ใช้ เอส พี ซี ควบคู่กับแผนควบคุม Control Plan เพื่อควบคุมความสม่ำเสมอของกระบวนการผลิต ข้อ สิบจุดสองจุดหนึ่ง ให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์ความเบี่ยงเบนและควบคุมด้วยข้อมูลสถิติเพื่อใช้ในการหาสาเหตุของปัญหาและดำเนินการแก้ไขอย่างมี ประสิทธิภาพ สรุป เอส พี ซี เป็นเหมือนเส้นชีพจรของกระบวนการ เพราะหากไม่มีการติดตามอย่างต่อเนื่องด้วยข้อมูลที่วัดได้จริง องค์กรจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่ากระบวนการกำลังอยู่ในภาวะควบคุมหรือไม่ ในสไลด์นี้เราจะมาทำความเข้าใจข้อกำหนด ไอ เอ ที เอฟ กับ Core Tool อีกหนึ่งตัวนั่นคือ พี แพ Production Part Approval Process หรือที่เรารู้จักกันว่ากระบวนการขออนุมัติชิ้นส่วนก่อนผลิตจริง พี แพ คือขั้นตอนสำคัญที่ใช้ในการยืนยันกับลูกค้าว่าผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตของเรา สามารถผลิตสินค้าที่ตรงตามข้อกำหนดได้อย่างสม่ำเสมอก่อนที่จะเข้าสู่การผลิตจริงหรือการส่งมอบจำนวนมาก ข้อกำหนดใน ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ที่เกี่ยวข้องกับ พี แพ ได้แก่ ข้อ แปดจุดสามจุดหกจุดหนึ่ง ระบุว่าเมื่อมีการอนุมัติแบบผลิตภัณฑ์และกระบวนการ จะต้องมีการจัดเตรียมและส่ง พี แพ Submission ให้กับลูกค้าประเมินและอนุมัติ และใน Appendix B อธิบายเกี่ยวกับระดับของการส่งเอกสาร พี แพ Submission Level และระบุองค์ประกอบที่จำเป็นต้องแนบไปในแต่ละระดับ ข้อ แปดจุดหกจุดหก และ แปดจุดสี่จุดสองจุดสี่ กล่าวถึงว่าเมื่อมีการอนุมัติผู้จัดหาหรือซัพพลายเออร์ต้องมีการประเมิน พี แพ ของซัพพลายเออร์เหล่านั้นด้วยเพื่อให้แน่ใจว่าอยู่ในระดับมาตรฐานเดียวกัน สรุปความสำคัญของ พี แพ พี แพ เป็นเหมือนใบรับรองความมั่นใจที่ยืนยันว่าทั้งผลิตภัณฑ์และกระบวนการของเรามีความพร้อมและสามารถผลิตสินค้าที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้จริง ในสไลด์นี้สำหรับการทบทวนข้อกำหนดของ ไอ เอ ที เอฟ กับ Core Tool ตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในสไลด์นี้เราจะพูดถึงเครื่องมืออีกหนึ่งตัวที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับ APQP นั่นคือ Control Plan หรือแผนควบคุมคุณภาพในกระบวนการผลิต Control Plan เป็นเอกสารที่สรุปวิธีการควบคุมในแต่ละขั้นตอนการผลิตไม่ว่าจะเป็นช่วง Prototype Pre-launch หรือ Production เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกมานั้นมีคุณภาพสม่ำเสมอและเป็นไปตามข้อกำหนด ข้อกำหนดใน ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ที่เกี่ยวข้องได้แก่ ข้อ แปดจุดห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง กำหนดว่าแผนควบคุมต้องพัฒนามาจาก พี เอฟ เอ็ม อี เอ และมีการปรับปรุงตามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงในกระบวนการผลิต ข้อ แปดจุดสามจุดห้าจุดสอง ระบุว่าแผนควบคุมต้องเน้นการควบคุมกระบวนการที่สำคัญ รวมถึงลักษณะพิเศษ Special Characteristic ที่อาจส่งผลต่อความปลอดภัยหรือคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ข้อ สิบจุดสองจุดสาม กล่าวถึงการปรับปรุงแผนควบคุมเมื่อเกิดปัญหา เพื่อให้แผนมีความสอดคล้องกับสภาพจริงและป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดซ้ำ สรุปความสำคัญของ Control Plan Control Plan ไม่ใช่แค่เอกสารแต่เป็นแผนงานที่ใช้ควบคุมคุณภาพจริงในทุกวันและต้องอ้างอิงจาก พี เอฟ เอ็ม อี เอ อย่างใกล้ชิดเพื่อให้สามารถควบคุมความเสี่ยงในกระบวนการได้อย่างเป็นระบบ